เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการ review เกม Pom Gets Wi-Fi นะครับ ก็มาอยู่กับหมาน้อยที่มีชื่อว่าวิไซทุยไม่ใช่ครับ ชื่อว่าปอมนะครับ ก็กับเซบาสเตียนหรือว่าชิบะชิเบะของเรานี่เอง ก็ แล้วนี้ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มิสไซจะไม่ยุ่งครับ ก็คงไม่เกี่ยวมิสไซใช่ไหมใช่ปะฮัลโหลไปเถอะไปที่คาเฟ่กัน ได้ ไปที่ทางตะวันออกนะจ๊ะ ตะวันออกคือฝั่งไหนฝั่งนี้ปะ และตอนนี้คืออะไรกุหลาบสองดอกนี้คืออะไรชมพูกับดอกชมพูกับดอกม่วงฮัลโหล ดอกไม้ดอกนี้สูงจังเลยอะ ถ้าเกิดดอกไม้ ทั่วไปอาคุโรโค แล้วนี่ก็คงเป็นคากามินะฮะ คุโรโกะกับคากามิคืออะไร What the บางทีฉันก็ไม่เข้าใจที่เธอพูดนะเนี่ย <laughs> อาจฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะฮัลโหล มันตลกหรือเปล่าที่แกรี่เดี๋ยวนะแกรี่ นี่มันอีฟปะเนี่ย ดอกไม้สีฟ้าก็ของอีฟของแกรี่อะ Wouldn't เดี๋ยวอ่านใหม่ดิ Wouldn't it have been funny if Gary had to carry around rose this big คิดว่ามันตลกหรือเปล่าที่แกรี่ถือกุหลาบใหญ่ขนาดนี้ ใครคือแกรี่ฟะ ใช่อีฟปะเนี่ย ใช่แน่ๆเลยอะ อีฟแน่ๆเลยอะ What the อีฟมาจากไหนอะอีฟกับแกรี่อ่ะเอ้ย favorite ละ10ละ7แล้วกระตุกจุงบวย แล้วหมาจ๋าสั่นหาง ฉันกระตุกมากเลยสั่นหางใช่ไหมโอเคหายกระตุกแล้วลุยต่อเบย มา ไปทางตะวันออกโหทุ่งหญ้ากว้างใหญ่นะนี่อะไร ก้อนหินนะ มีข้อความอยู่บนนั้นด้วยอ่ะ มันบอกว่าสวนสาธารณะ อ่ะฮะลงข้างล่างมีอะไรปะแล้ว What wow อะไรเนี่ย มุนจุงเบยอ่ะ ท่านพิธีอะไรเนี่ย ลูกดาว มองไปที่มองทะลุไป ทะลุกระจกไปอ่ะ มอง นั่นเจ้านายนี่นะขอบคุณพระเจ้าเธอไม่เป็นอะไรอ่ะ ไม่เจ็บไม่บาดเจ็บอะไรอาจจะอ่ะ เธอยืนอยู่ ตรงกลางเธอลองยืน นะ she's standing in grass in front of some rectangular rock in the ground with flower เธอยืนอยู่บนหญ้าข้างหน้าเธอมีสิ่งที่ดูเหมือนก้อนหิน ที่อยู่ ที่ล้อมรอบไปด้วยดอกไม้ หลุมศพแน่ๆเลยวะ โอ้ my โอ้ my อย่าร้องไห้นะ อีโง่ไปไหนนะชิเบะเธอไม่ได้ยินนายหรอกนะ อย่าร้องไห้นะ หนูคิดถึงเจ้านายผมคิดถึงเจ้านาย โง่ ก็บอกกันว่าเธอไม่ได้ยินนายหรอกนะ เจ้านาย นะครับเจ้านาย
Okay. Yeah.
ทุย JFC นะ <laughs> What the fuck is JFC แล้ว นี่คือ observatory นะ แล้วทำไมคนมันปิดหน้า ขนาดนั้นเหรอจ๊ะ Grish ชื่อ Grish เหรอจ๊ะ observatory นะ tory เดี๋ยว หอคอยที่สังเกตการอ่ะเจ๊อาจจะ ถ้าเกิดเธอมองผ่านกระจกนั้นไปเธอจะเห็นคนที่เธอรัก ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ดำเนินชีวิตของเขาของเขาไปนั่นแหละ เหลือเชื่อ นายเห็นผ่านคนที่ปุยของนาย ได้เหรอ ผ่าน <laughs> นายมองเห็นได้เหรอจ๊ะ เห็นสิฟะ ขนมันทะลุตาฉันไปเลยนี่ไง แล้วคุณปอมเห็นอะไรเห็น <laughs> ปอมเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย พอแล้ว ไปเถอะ ไม่มองอะไรเลยเหรอ ไม่ใช่ตามองเลยเหรอกระโดดได้ไหมกระโดดปิ้วเลย <laughs> ไม่ดูเลยนะว่า ตัวเองจะเห็นอะไรผมว่าเห็น Wi-Fi ได้นะ <laughs> อดมีอะไรบังด้วยอ่ะแล้ว ชีวาวาเนี่ยนะชี ฉันรอไม่ไหวที่จะไปปาร์คนะจ๊ะ ฉันจะฝึกหนักแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น ขอให้โชคดีนะจ๊ะ วันนี้ใครชีเบะ ช่วยขยับไปนิดหน่อยได้ไหมจ๊ะ พวกเราจะข้ามสะพานนั้นไปหลังเธออะ ลาบราดอร์แน่ๆเลยลาบรา เธอไม่ได้หรอกนะ อันนี้เอลมาอันนี้ก็ดาเมเชียน เมื่อกี้ ใช่ไหมเนี่ย We have been in this line เราต่อแถวนี้มานานมากแล้วอ่ะ มันเลยแย่หน่อยที่ถ้าเกิดมันคงไม่ดีแน่ถ้าเกิดพวกเราจะเสียมันไปอ่ะ ตรงเนี้ย you can have this old Baron Z book ฮะ เอาหนังสือ Z Baron ไปเก่าๆไปเป็นการขอโทษนะ เอ๊ะเราไม่ต้องการมันหรอกนะ เอามา อากาศวันนี้เป็นไงบ้างนี่ ก็เมฆไม่มีเท่าไหร่ก้อนเมฆบนไม่ค่อยมีไม่ค่อยเมฆน้อยไม่ เมฆไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะเหมือนปกติอะ ถ้าไม่นับที่เรายืนอยู่ก็ ไม่มากเท่าไหร่ พวกนี้ปฏิเสธนายนะจ๊ะ อีพวกนี้แปลกๆมากเลยอ่ะ มันก็ไม่อยากไม่ต้องการพวกเราผ่านไปได้ สองตัวนี้ ว่าแต่เชอร์แมนโหเราไปเลยดีกว่า ตรงนี้อันตรายนะจ๊ะห้ามเข้าห้ามผ่าน กำ แล้ว item ฉันได้อะไรไหม ห้ามผ่าน เอาไงโอ้มีตัวนี้โกดี้ Golden Retriever ใช่ปะ <laughs> ไม่รู้ว่ะ ไม่เก่งเรื่องหมา <laughs> This line เนี่ย แถวตรงเนี้ยแถวที่ไป park เนี่ย มันเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าปกตินะเนี่ย ขยับได้ช้ากว่าปกติ บอกตรงๆเลยนะ มันช้าจนมันเหมือนไม่ขยับอะไรเลย <laughs> แล้วไงอ่ะ คือสะพานอ้อมหนีอ้อมไม่ได้เวรกรรม ฉันควรทำยังไง ฮะ What is it you dumb ชิเบะ มีได้เหรอไอชิเบะโง่ๆ ถ้าเกิดเราใช้ก้อนหินก้อนนี้เป็นที่ปีนขึ้นไปข้ามรั้วนี้ไปล่ะ โอ้ฉลาดดีนี่นะเซบาสเตียนจ๋า อ้าวมันไม่เรียกเซบาสเตียนแล้วเหรอเห็นบอกจะเรียกเซบาสเตียนใช่ไหมเรียกยากเนี่ยวะ ชิเบะดีแล้วชิเบะเรียกง่ายกว่า เราจะได้ผ่านไปใน park นี้แล้วก็เห็นว่า เกิดปัญหาอะไรขึ้นในนั้นกันแน่ แต่รู้มันสูงเกินไปนะ ฉันก็คิดว่าคงจะอาจจะทะลุท้องก่อนที่จะข้ามไปได้ Look too high to climb even stand แม้แต่กระทั่งยืนบนก้อนหินก็ไม่น่าถึงนะ น่าจะ เขาน่าจะทำให้หินสูงกว่านี้นะจ๊ะ ใช่ แล้วต้องทำให้มันสูงกว่านี้ฮะยังไงวะ พวกเรามีหนังสือใช่ไหม หนังสืออ๋อ เซบาสเตียนฉลาดมาก <laughs> ถุยชิเบะ เห็นไหม ถ้าเกิดเราต่อ หนังสือไว้บนก้อนหินแล้วก็มันจะสูงขึ้นนะจ๊ะ ก็ไม่สูงพออยู่ดีๆแหละ ใช่ดูเหมือนว่าเราต้องหาของมาเพิ่มแล้วจ๊ะ อ่าฮะก็กลับไปที่บ้าน อีกขยะก็กองนั้นต้องมีอะไรใช้ได้แน่ๆแหละผมว่า save ไหม save สิจ๊ะ โอเค บ้านไหนขยะข้างล่างปะ นี่ไงเจอละขยะใช่บ้านนี้แหละขอขยะหน่อยนะจ๊ะขอไว้ต่อหน่อย ได้ปะได้ปะ ขอขยะหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอยืมหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอโทษนะฉันให้ยืมไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ ทุกอย่างสำคัญมากเลยนะจ๊ะ สำคัญกับผีมึงดิ <laughs> ฉันเห็นขวดโซดาตรงนั้นอ่ะ ฮะ สุกไม่ได้เหรอ เราต้องหาของมาต่อบนหินก้อนนั้นนะจ๊ะ ดูซิว่า two root lady in line happen to have stuff on them อีหมา หยาบคายสองตัวหมาสาวหยาบคายสองตัวที่ต่อแถวนั้นมัน สักอย่างหนึ่ง <laughs> Make you wonder if the other dog is have stuff ดูว่ามีหมาตัวไหนที่มีอุปกรณ์อะไรไหม ทุกคนจับอะไรแล้ว มึง มีอะไรให้ยืมไหมจ๊ะ ที่ให้ยืมเหรอฮะ ไม่มีขอโทษทีนะ ไอเสียงไอตอนที่หยุดยาวๆแล้วมันเขาว่าไงฟ้า ให้รอเพื่อไม่มีอะไรสักอย่างอะ Wait for nothing ในบ้านที่ตะโกนใส่กันนะ ติดอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ย โฮ้ยโฮลี่ เอ้า what the ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ตรงนี้ เธอโอเคหรือเปล่า ไม่เห็นเลยไงว่ามีแมงมุมตรงนี้แมงมุม ไอ้จุดดำๆตรงนั้นนะ นั่นไงเจอละแมงมุมตัวโคตรเล็กเลยเสีย จุดดำๆนี่นะ เล็กชิบหายเลย พุดเดิ้ลปกติจะ ปกติไม่ใช่ปกติพุดเดิ้ลปกติพัดเดิลจะเป็นคนจัดการเรื่องแมงมุมแต่ตอนนี้เธอไม่อยู่บ้าน แล้วมันไม่ฆ่าได้ทิชชู่ล่ะ ฉันลองแล้วแต่มันหลบได้อะ แล้วมันก็ ขึ้นมาบนอุ้งเท้าฉันน่ะ โอ้ไม่เอาน่า แล้วจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับอุ้งเท้าของเธอเหรอ ฉันจะตายอะ เธอไม่ตายหรอกเธอก็แค่อาจจะเป็นลมอะ เป็นไปไม่ได้อะ แล้วเอาไงแดกแม่งอะ ชีเบะแดกแม่ง เราต้องช่วยฉันคิดว่าเราต้องช่วยเครสนะ แดกแม่ง ฮัลโหลคุณแมงมุมจ๋า วันนี้เราได้เจอกันแล้วฮะ เราจะไล่มันไปข้างนอกได้ไหม เราไม่ต้องฆ่ามันก็ได้นะ ไม่ มันจะทำให้เกิดแมงมุมมากขึ้นต้องฆ่ามันนะ ฟูฟูฟู ฮะฆ่ายังไงเอ้า what the อ่ะ it แปลว่าอะไรเดี๋ยวสักครู่นะ it have been slain slay คือ ตายแล้ว <laughs> อ่ะโอเค ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ไม่ต้องตะโกนก็ได้นะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย สองตัวนี้ช่วยชีวิตฉันไว้อ่ะ ก็ไม่เชิงนะ ฉันต้องขอบคุณนะ เอานี่ไปสำหรับการช่วยชีวิต เครสนะ คุณได้ Last Inflatable Dolphin ปลาโลมาที่ใหญ่และก็แบน ขอบคุณมากอ่ะ Thank you thank you ฉันชื่อมันชื่อดอลฟี่นะ ทุเรศจังเลย <laughs> What the ตอนที่พัดเดอร์จัดการกับแมงมุมอ่ะเธอพูดเหมือนกันเสมอว่า ฉันจะไม่ยกโทษให้เธอที่ทำให้เคสร้องไห้ฉันจะฆ่าเธอ แล้วก็แดกแม่ง <laughs> เธอเยี่ยมเปล่า ทุกครั้งที่เจอแมงมุมนี่เธอร้องไห้ตลอดเลยเหรอฟ้า อ่อนไหวชี้หายเลยอ่ะ อย่าบังฉันสิ ออกไปข้างนอกอ่ะโอเคข้ามสะพานสู่ความว่างไกลโพ้น save ก่อนนะจ๊ะ save ไหม save สิจ๊ะ ไปเต้าเมื่อกี้อีชิเบะอีเซบาสเตียนพุ่งขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวดูดิ เอาไม่พุ่งนะต้องกด save ใช่ไหมอ่ะ save save เอาไม่พุ่งนะช่างมัน โอ้ what the โอเคต่อเพิ่มนะครับต่อเพิ่ม บังกูอีก เซบาสเตียนจ๋า โอ้อารมณ์มา แล้วอย่าบังฉันสิ แล้วไม่มีอะไรต่ออย่างนั้นนะเนี่ยเอาไม่พอเหรอ What the เอาไงอ่ะ มีอะไรเหรอ บ้านหลังนี้ อีเวนต์มีไหม ขโมยรูปแม่งเลยสัสเดี๋ยวนะ คุยกับหมากัน เราต้องหาอะไรมาต่ออีกเหรอ ฮะ ต้องหาเหรอวะ ขโมยจรวด กง ไม่มีรูปภาพคงไม่ขี้เกียจ คุยกับรูปภาพเดี๋ยวบังฉันสิ อีตอนนี้มีอะไรปะแล้ว ฉันคือพิตตี้เทสซาวีพับลูกหมาที่น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ ตอนนี้ฉัน ยังมีชีวิตอยู่รู้ปะ ฉันเป็นคน ที่ one on the block who own เป็นคนที่เป็นเจ้าของฟามิคอมฮะ เธอดูไม่ผิดปกติอย่างรุนแรง ใช่ปะมี แปลกๆคุณเครื่องสักอย่างลุกลาน อ้าวไงอ่ะ เราต้องการอะไรดอกไม้อ่ะ ดึงไปได้ไหมสูงดีนี่ เด็ดแม่งเลย มาของแกรี่ แกรี่อยู่นี่ได้ไงฉันไม่เข้าใจ What the ตรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่ปะไม่ได้ บังอีก เอาไงดีล่ะมีอะไรอีกปะ มีไหนยืมไหมจ๊ะไม่ขอโทษทีนะ ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องขอโทษก็ได้นี่ก็ได้นี่นา ฮัลโหลเฮ้ ลาบลาไอซิตี้กันนฉัน รอไม่ไหวที่จะจับ Frisbee ในปะในสวนสาธารณะนะ ฉันก็ด้วย มันทำให้ฉันรู้สึก absolutely bliss when you make จำ ยังไม่รู้ รอ ต่อแถวรอนี่มันน่าเบื่อจังเลยอ่ะ สำหรับไอ้คนนี้นะฉันยังไม่เข้าใจดีนะ บางทีเขาอาจจะคิดว่า you came to return the two book them You came to return the book to them เขาคิดว่าเธอจะ ไปเอาหนังสือมาคืนเหรอหรือไง เขาไง มีไหนยืมไหมจ๊ะ จริงๆแล้วฉันมี this giant potatoes แต่บองเพชรใหญ่ๆเนี่ย แต่บองเพชรเหรอ หมายความว่าไงว่าเกิดขึ้นแล้ว หมายความว่าไงงง มันมีน้ำแหลมด้วย ไม่เป็นไรหรอกนะเอามาเหอะ บอม ได้โปรด แปลกคนจังเลยแปลกหมาจังเลยนะอ่ะ รู้ได้ไงว่าฉันจะเชื่อพวกนายสองตัวได้ ที่พวกเรามาอยู่ที่สวรรค์ไม่ได้แปลว่าพวกเราไม่ใช่หมาดีหรอกเหรอ ไม่มีคำว่าหมาดีไม่ดีหรอกนะมีแต่คำว่าเจ้าของไม่ดีกับ bad upbringing คนที่พามาไม่ดีอ่ะ ดังนั้นหมาทุกตัวที่ก็เลยจบลงที่นี่ regardless of whether they turn out ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นไม่ว่าพวกมันจะเป็นไงก็ตาม How do we get you to trust แล้วถ้าพวกเราทำไงถึงเธอถึงจะเชื่อพวกเราได้ล่ะ งั้นไปวิ่งไปอีรันเดี๋ยวนะ ลืม E R R A ไปส่งจดหมายให้ฉันทำธุระให้ฉันหน่อยได้ไหม รู้จักป่าปีไหม เธอเป็นเธอ she o a few dog treat เธอเป็นเจ้าของ dog treat รักษาหมาปะ Can ask her for them ไปถามให้ไปขออะไรให้ฉันหน่อยได้ไหม เต็มที่ฉันจะทำเต็มที่นะ ปาปีตัวไหนวะ ตัวที่อยู่ข้างนอกบ้านปะ ปาปีตัวนี้ปะ ใช่ปะใช่จริงๆฮัลโหล dog treat จ๋า เออ มาปล้นฉันเหรอ ไม่พวกเรา พอดีโกดี้ขอร้องมา เธอบอกว่า อยาก retrieve the dog treat ต้องการ dog treat จากเธอน่ะ โอ้เรื่องนั้นเหรอ ฉันกินไปแล้วอ่ะ <laughs> อีดอกเวฟ แล้วเอาไงดีล่ะตอนนี้ เอาไอ้นี่ไอ้เธอแทนได้ไหม ฟามิคอมเลยเหรอเย็นเค ได้เครื่องฟามิคอมเลยเหรอ เล่นมาริโอแป๊บ เล่นคอนทราแป๊บ โอ้โหเย็นเค I guess เนี่ย ฉันคิดว่าเราจะเอานี่ไปให้โกดี้แล้วอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือไม่ก็ต่อเลยสัตว์ไม่ต้องง่ายเอาไปต่อได้ไหมต่อเลย save ก่อน save ไหม save สิจอ เมื่อกี้มันเดินมั่วๆเลย ต่อเลยไหมต่อ เรามีฟามิคอมไม่ต่อไม่ใช่เหรอต่อเลย เธอกลับมาแล้วเหรอ แล้วยารักษาล่ะ เรื่องนั้นล่ะป้าปี้บอกว่ากินหมดแล้วอ่ะแล้วเธอก็ให้นี่มาแทนอ่ะ เธอแล้วก็เราก็ให้ ฟามิคอมกับโกดี้ เราไม่ผิดนะ ได้โปรดขอเถอะกระบองเพชรใหญ่ๆนั่นน่ะ ใจเย็นจ้ะ ฉันแค่ทดสอบผู้นายสองตัวผู้นายผ่านแล้วแหละ ผ่านแล้วเหรอ รู้จักปาปีปะล่ะ เธอแปลกๆ It would have been strange if you really did มันจะแปลกมากถ้าเกิดเธอ ถ้าเกิดรู้จากปาปีแล้วก็นะมันจะแปลกมากถ้าเกิดเธอ สามารถเอา dog treat กลับมาได้ แล้วเธอทดสอบอะไรฉันเหรอ ไม่มีทางที่เราจะได้มันเหรอ ใช่ไม่มีทาง บททดสอบก็คือนายจะเอาฟามิคอมกลับมาได้ มาให้ฉันได้หรือเปล่า เออ ฉันเห็นพวกนายต่อของอยู่สองชิ้นตรงนั้นน่ะ ใช่ปะล่ะ นั่นเนี่ยเหตุผลว่าทำไมนะเธอถึงต้องการแคคตัสใช่ไหมล่ะใช่ปะ ถูกต้อง แล้วทำไมไม่ใช้ฟามิคอมแทนล่ะ พื้นมันบางนะแล้วก็ต่อได้ดีกว่ากระบองเพชรด้วยนะ ใช่เดี๋ยวกูคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่เคยคิดจะใช้มันมาก่อนเลยนะเนี่ย นายทำให้ฉันเชื่อใจนายได้แล้วแหละ นายก็ ทำตามเป้าหมายที่นายต้องการเลยแหละ เชื่อนั่นเถอะ มันน่ารักอ่ะ <laughs> มันน่ารักอ่ะ On stop โอ้เธอช่างสุดยอดไปเบย อ่ะเอาฟามิคอมไปคุณได้ฟามิคอมกลับไปแล้ว มาคิดเรื่องนั้นแล้ว you would have end up with เธอก็คงจบลงได้เหมือนกับฟามิคอมเหมือนกันนะฮะ แต่ช่วงเนี้ยมันจะมี สายพิเศษนะจ๊ะ มี extra bonus เหรอหรือไง I like to think that เขา ฉันชอบเรื่องนั้นมากเลยอ่ะ ใช่ขอบคุณมาก ยังไงวะ งงแปลไปงงไปอ่ะต่อ คุณต่อฟามิคอมบนกล่องบนโอ้โหฟามิคอมจริงด้วย เล่นเกมตลับได้ไหมเนี่ยอยากเล่นจังเลย เอาล่ะไป อีกสองตัวนั่น คิดจะทำอะไรของนาย มาแล้ว เย็ดหมอ ไม่รู้ทำไงดี Can't tell me what to เอาไงดีล่ะ ขอฟรีดีกว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ อะไร เอาข้ามเอาเฮ้ยเอาตกลงเราผ่านไปได้แล้วเอ้า ไม่เห็นอะไรแล้วไม่เห็นชัดๆอยู่แล้ว มันก็เห็นอยู่เนี่ยโอ้ยตายอะ แม่ชาแมนเห็นเมื่อกี้มันก็เห็นนะ แล้วเอาไง ไอ้วันนี้คืออะไร แล้ว วิ่งไปต่อเอาเพื่อฉันทำได้แล้ว ถึงจุดจบแล้ว สำเร็จแล้ว ระวัง Frisbee Frisbee คืออะไรอ่ะ ฟ้า ตาย อ่ะ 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 เออ what the hey ตื่นได้แล้วทั้งสองตัว what the ใคร วะ ฮัส ฮะเธอตื่นแล้วเหรอพวกเธอตื่นแล้วเหรออีนี่เป็นใคร มันทำอะไรกันแน่สองตัวเนี้ย เชอร์แมนส่งฉันมาให้ จับพวกเธอที่ปีนรั้วหนีเนี่ย แล้วฉันเจอพวกนายสองตัว พวกนายทั้งคู่เป็นลมเพราะ Frisbee นะ พวกเรามาเพื่อซ่อม Frisbee ฮะ จริงเหรอ ก็จะกินเราได้แล้วเลยอ่ะวิ่งหนีอ่ะ จะไม่ทำร้ายเธอหรอกนะ ไม่โกหกหรอกนะ ก่อนอื่นก็ฉันคิดว่าพวกนาย ไม่ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าพวกนายต้องการเอ๊ะ แต่เหมือนว่าพวกนายจะอยากจะช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ทำไมพวกเราไม่ช่วยกันล่ะ ฉันชื่อฮัท ฉันรู้ชื่อเธอจาก ฮะฉันว่าพวกเรารู้ชื่อเธอจาก display เกมนี้แล้วแหละจ้ะ แต่ WE คืออะไร แต่งั้นก็ตามฉันชื่อปอม whatever ใช่ไหม WE แล้วก็ this city as a cute for a man servant over here แล้วก็อีหน้ารูตูดที่อยู่ข้างๆฉันที่เป็นคนใช้ก็คือ เซบาสเตียนจ้ะ ฉันชื่อชิเบะจ้ะ แล้วใครคือคนใช้มึงจ้ะ คือหมาใช้จ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ เช่นกัน ฮัทร่วมปาร์ตี้ฮะ เอาจริงดิว่าแต่แล้ววิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ทำไม What the แล้ววิ่งกลับเหรอจ๊ะ Up I thought you were going แล้วก่อนฉันคิดว่าฉัน แล้วก่อนฉันคิดว่าฉันตั้งใจที่จะซ่อม Frisbee นะ ใช่ไหมชิบะชิเบะฉันคิดว่าพวกเราซ่อม Frisbee ได้นะ ฉันผิดตรงไหนเนี่ย แล้วซ่อมยังไงซ่อมคืออะไร ฮะไอ้ทำอะไร ไอ้ทำอะไร นี่ทำอะไรกันนะนี่ต่อก้นทำอะไรโอ้โอ้ threesome เป็นการเรียงแถวที่แปลกแปลกมากเลย เดี๋ยวนะโอ้นั่นไหนปะ นี่ปะตรงนี้ปะ อย่าบังฉันสิเดี๋ยวโอ้ยบัง And opening into the machine เหมือนว่าเครื่องจักรจะเปิดได้แล้วนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดแล้วก็ต้องมี control panel อยู่แถวนี้แน่ๆเลยเพื่อที่จะ reset มันอ่ะ ฉันตัวใหญ่เกินไปที่จะเข้าไปข้างในอ่ะ ฉันด้วย พอดีเป๊ะเลยอ่ะ รูนี่มัน เกิดมาเพื่อฉันเลยอ่ะ ไม่ใช่ฉันเกิดมาเพื่อรูนะรูเกิดมาเพื่อฉัน เดี๋ยวเกทำฉันคิดว่าฮันแล้วก็ฉัน คงต้องปล่อยให้เธอทำคนเดียวแล้ว ฮะเหมือนนี่คริสต์มาสนะ โฮโฮโฮโมฮอร์โมนถุย พูดอะไรของเธอเนี่ย ดูเวลาสิ นะ เป็นเวลาของยาอ้อยอ่ะ เธออะไรพูดอะไรของเธอกันแน่เนี่ย ช่างเธอนะเธอนาไม่มีอะไรหรอกนะบอม you're doing a little เธอ อุ้ยฮี ใครโทษฉันได้ล่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลย What the ไม่จบอีกเหรอ ตัดจบแค่นี้ part นี้แค่นี้ก่อนนะครับ ไอ้ลุยต่อกัน part หน้าโอเคไหมโอเคนะสวัสดีก็สวัสดีผมไปละบ๊ายบาย